ครับ
ค่ะ
ล่างอย่างเดียวเรียกพ่อจ้อยบ่ต้องไปกลับมัน แล้วก็บ่ต้องไปบวกบน
ป๊าด
บ่ต้องกลับ
ถ้ามาแน่นอนเดี๋ยว
อ่า
บ่ต้องไปบวกบนตรง
พ่อจ่อย
อืม
ตรง
ตรงตรง
เอาตรง
ๆเน้นล่าง
เน้นล่างอย่างเดียว
ห้ากับหกมาแน่นอนบ่พ่อ
บ่ต้องไปบวกบ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังทั้งสิ้น
ๆครับ
ขั้นสิวิ่งสิแล่นหาฟาดมันลงไปล่างอย่างเดียว ให้วิ่งล่างพร้อมบ่ต้องวิ่งบนอีก
หลักหยังพ่อ
ค่ะ
หลักสิบครับ
อืม
มั่นใจหลักสิบวิ่งล่างอย่างเดียว
แมนคันผู้ใดมีเลขตัวเดียวก็ว่าเลขล่างก็เจ๊งเอาไปตีหรอกครับ คู่เดียว
อืม
รวยไว้ๆครับ
โอ
ผู้ใดมีตัว้เด็ดตัวดีมาจับใส่พ่อจ่อยเลย
แมนครับพ่อจ้อยนี่มั่นใจครับ
ครับ
เอาเติบครับคนผู้นี้
ครับ แต่พ่อจ่อยจับให้แค่นี้นะครับเนาะห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่
แมนครับ พ่อจ้อยบ่ให้กลับครับบ่ให้ซื้อบนครับบ่ให้กลับบ่ให้ซื้อบนครับ เน้นเน้น
ตรงตรง
ครับ
ล่างอย่างเดียวครับ
ๆเน้นๆล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับนะคะ
บ่ต้องกลับ บ่ต้องกลับครับ ฟาดมันลงไปรวดเพราะว่าพ่อจ้อยมั่นใจแล้วคืองวดบางหนึ่งหันครับ
ครับ
เขาใหายล่างล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
จังหวัดติดแต่พอ
สิบกว่างวดแล้วครับ
สิบกว่างวดนะครับเอา เป็นตัวเลขที่น่าติดตามนะครับสำหรับความฝันของคุณพ่อจอย
เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ เสี่ยวเรียกความฝันนี่เป็นเกณฑ์ครับเพราะว่าพ่อจ้อยนี่ฝันคิวครับ
ครับ
เพราะว่าพ่อจ้อยนี่เอาเรียกความฝันเป็นเกณฑ์ ตีเอาครับ คันผู้ใดตีเลขเก่งนี่ถือทุกงวดครับคันติดตามพ่อจ้อยครับ
แสดงว่าพ่อจอยฟันแม่นคักนะครับเนาะ
แมนครับ
อืม หากระซอยกันตีนะครับ
ก็คือก็
ความฝัน
ก็คือเบิ้งคลิปพ่อจ้อยย้อนหลังได้กันคันยันพ่อจ้อยตัวครับ
ครับ
เบิ้งคลิปย้อนหลังได้ครับ
ลงให้ทุกงวดนะคะเนาะ
แมนครับลงให้ทุกงวด
สามารถติดตามได้นะคะท่านผู้ชม
ติดตามย้อนหลังได้ครับ
พ่อฝันว่าจังไดก็จ้า
ที่แรกพ่อจ้อยยางไปในความฝันนั่นไปเห็นดินแตกคืบ คือเขาสูบน้ำไม่ไหมเนี่ยแหละพ่อจ้อยก็เลยไปแกะแกะดินแตกคืบออก มันสิเป็นคือจัง กันแท่ พ่อจ้อยก็เลยจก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 ไปอยู่ข้างกันแท่นะ จกไปจกไปมันจำแขนแล้วพ่อจ้อยเลยจกขึ้นจกขึ้น จกขึ้นแล้วจังได้ค่อยไปล่อรถมันจังได้ค่อยไปยุ่งยังเสีย กับมือเฮาน่ะ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวบังเอาล้อรถก็บ่นติงคิงนี่นี่แม่ล้อรถ
ค่ะ
เอ้า มันก็เป็นจังซี่ว่าพ่อจ้อยนี่ที่ความแปลกความแปลกนี่ก็คือตมนี่มันบ่ติดมือ มันบ่ติดมือตมบ่ติดมือแม้แต่เม็ดเดียวจังเสียคือดินน้ำมันนี่มันเป็นคือดินน้ำมัน นั่นแหละพ่อจ้อยถึงว่า เลขงวดนี้ สิเข้าก็งวดมึงหนึ่งหันสิแปลง่ายก็งวดมึงหนึ่งหัน
ค่ะ
ที่พ่อจ้อยแปลไว้นี่พ่อจ้อยก็แปล อันที่ ห้าหกมันมาจากไสครับ มาจากคนหาคนหกกับพ่อจ้อยครับ
โอ
อื้ ม
พ่อจ้อยนี่ตีรัดกลุ่มอีหลีครับ
ผู้ชายเป็นหาเป็นหกก็ได้เนาะ
ตีกันไว้เวิดเนาะพอเนาะ
แมนครับเพราะว่าเพราะว่าอาจจะเป็นจังซั่นก็ได้แต่ว่าพ่อจ้อยนี่
พ่อเนาะ
ขั้นคำมันออก ห้าแปดนี่ก็แม่นครับคนแปดศอกครับ
ครับ
พ่อจ้อยบอกรถ
ห้าแปดห้าแปดก็ได้ห้าหกก็ออก
พ่อจ้อยนี่ยืนให้หลักสิบครับหลักสิบนี่คือหาครับเอาฟาดมันรถ
ค่ะ
เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ ยกครับยกเข้าไปยกเข้าไปนี่ก็หาแล้วนี่
ครับ
ที่เขาดึงขึ้นมานี่ที่เขาดึงขึ้นมาฝาดำๆนี่ก็หาแล้วครับนี่ มันบ่เป็นศูนย์มันจะเป็นหยังเสียนี่ผมว่า
ค่ะ
ค่ะ
เพราะอันหนึ่งมันก็หันลงหันลงมันก็ลงในขี้ดินพุ่นไหม ต้องเป็นเลขล่าง เลขบนนี่เป็นบ่ได้ดอกพ่อจ้อยว่า
เป็นไปบ่ได้แม่นบ่ครับบนเนี่ย
งานเป็นไปบ่ได้เป็นล่างอย่างเดียวคือของพ่อจ้อยนี่
ครับ
บ่ให้กลับแล้วก็บ่ให้บวกครับ เน้นๆเลยครับเน้นๆเลย ก็คือซื้อ หน่อยๆก็ได้หลายครับเพราะว่าหนึ่งเขาบ่ได้บวกครับ
ค่ะ
แต่ว่า
ขั้นสีวิ่งสีแล่นเอาหาไปวิ่ง
จ้า
พ่อจ้อยบอกรถหานี่พ่อจ้อยมักที่สุด
แต่ตัวที่พ่อมักสุดๆ จับคู่มาน่ะ คือตัวใดก็จ้า
คือหาศูนย์กับหาหนึ่ง
ห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง
เพียขึ้นเพียลงไว้
ครับ
ค่ะ
อืม เลขพ่อจ้อยมันโดยมากมันสิเป็นจังซั่น
ครับ แต่ว่าวันนี้แห้งมันใจก็เก่าพอ
โอ้มันใจก็เก่ามันใจหลายอีหลี
ครับงวดที่แล้วให้จักเปอร์เซ็นต์พอ
จนไป งวดก้อนนั่นยังบ่มั่นใจปานใด
ครับ
งวดนี้ขั้นร้อยเปอร์เซ็นต์คือเต็ม
ครับ
คือไปซื้อเลข
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเนาะครับเนาะ
พ่อจ้อยนี่ไปซื้อแต่มือวันที่สองคือคือไปเอามาไว้แต่มือนั้นเลย
ฝันปุ๊บ ฝันปุ๊บไปซื้อเลย
ก็ซื้อเลย
จัดไว้เลยบ่พอ
อ่าจัดไปเลย เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ซื้อหลายครับ
ครับ
คือมันสิเป็นยังไงก็ถ้าเบิ้งครับเพราะว่าพ่อ
เฮ็ดเองซื้อเองเนาะ
ครับ
จ้อยนี่แห่งอยากให้มันออกเดือนหนึ่งสามเที่ยวพุ่น มันค่อยพัก
<laughs>
เอาอีหลีมันค่อยได้ว่างไงมันนั่นมันถ่าโดนไหม
ครับ
ถึกแล้วอยากถึกอีก
แงน
เข้าแล้วอยากเข้าอีก
โอ้ยลองมึงตัว
ตั้งได้หลายเนาะพอเนาะ
ตรงตรงบ่ต้องกลับแม่นบ่พอ
อืม หนึ่งพ่อจ้อย
รับเงินเดือนละสามเถื่อ
พ่อจ้อยก็มีมีดมีอิหยังสิฟันพร้อมสิฟั
โอ้
มี
นครับ
ครับ
มีดมีหอกมีธนูแล้ว
แมนครับ บ่เพิ่นกับเฮาครับ
ค่ะ
มีกระสุนหลายเนาะพอเนาะ
กดข้างหนึ่ง หนึ่งกันเบิ่งพ่อจ้อยไปแล้วผู้ขายเลขก็จะเฝ้าอันครับขายซะก่อน
ครับ
พ่อจ้อยก็เว้าบอกไปซื่อๆนี่แหละ บอกไปก็คงบ่ฮู้จักอิหยังดอก
ค่ะ
เออพ่อจ้อยก็เว้าไปบอกไปห้ามมันถือมันก็ถือห้ามบ่ถือก็ขายซะก่อนครับจะเฝ้าเต็ม
เอาตามความรู้สึกความเส้นเจ้าของนะพ่อ
อย่าเพิ่งย่านพ่อจอย
แม่นจะเฝ้าเต็มเฝ้าอันครับขั้น
เนาะ
ครับ
เต็มกันอันหลายเอาพ่อจ้อยปล่อยออกไปหกตัวบ่เงินหน่อยๆดิครับ อืม
จ้ะ
บัดนี้สิมาย่านตรงไหนจะย่านตรงพ่อจ้อยว่าบ่ให้ซื้อบวกบนบวกล่างนี่บ่
เจ้ามืออย่าย่านอย่า
อย่าย่านเถอะ
ครับ
ย่านเอาติเนาะค่ะเนาะ
อืม อืมอย่าย่านขายสักวันครับ
ฟังเอาเด้อ
ขายให้มันได้เงินสักวันขายเต็มแล้วจังค่อยอัน ก็สิได้เงินไปนำกัน
ครับ
ก็สิอยู่ได้อย่างนี้นะเขาเรียกพ่อจ้อยบ่ออก เจ้ามือก็หวานไปครับ
แสดงว่า แสดงว่าผู้ใดไว้ได้ก่อนตัวนี้ครับ <laughs>
แมนครับ ขั้นออกคลิปอยู่นี่ ขั้นผู้ใดไว้นี่ขั้นออกเลขพ่อจ้อยไปนี่ขั้นผู้ใดยังยังโกยใกล้โกยใกล้อยู่บ่ได้ครับ
ค่ะ
ก็ผู้ใดว่าออกปั๊บไปซื้อปั๊บได้โลดครับ
ครับ
ค่ะ
ล้างอย่างเดียวเรียกพ่อจ้อยบ่ต้องไปกลับมันแล้วก็บ่ต้องไปบวกบน
ป๊าด
บ่ต้องกลับ
ถ้ามาแน่นอนแต่
อ่า
บ่ต้องไปบวกบนตรง
พอจอย
อืม
ตรง
ตรงตรง
เอาตรง
เน้นล่าง
เน้นล่างอย่างเดียว
ห้ากับหกมาแน่นอนบ่พ่อ
บ่ต้องไปบวกบ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังทั้งสิ้น
ๆ ครับ
ขั้นสิวิ่งสิแล่นหาฟาดมันลงไป ล่างอย่างเดียว ให้วิ่งล่างพร้อมบ่ต้องวิ่งบนอีก
รักหยังพ่อ
ค่ะ
หลักสิบครับ
อืม
มั่นใจหลักสิบวิ่งล่างอย่างเดียว
แมนคันผู้ใดมีเลขตัวเดียวกันว่าเลขล่างก็เจ๊งเอาไปตีหรอกครับ คู่เดียว
อืม
รวยไว้ไว้ครับ
โอ
ผู้ใดมีตัว้เด็ดตัวดีมาจับใส่พอใจเลย
แมนครับพ่อจ้อยนี่มั่นใจครับ
ครับ
เอา
อืม
คนแปดศอกหาคนครับ
อืม
พ่อจ้อยจกคู่นี่ก็หาครับ
ครับ
ฮู้กะหา
เออบัดคนแปดศอกมันเฮ็ดอันนี้ลงไป มันก็ไปจับตัวนั้นขึ้นมาก็เป็นหาคือเก่าครับ
ค่ะ
บ่ไปใส่อีก
อืม คิดเบิ้งเอาคิดเบิ้ง มันบ่เปลี่ยนเฮ็ดจังได
หาที่หนีไปใส่ได้
มันสิหนีไปไสได้เอาพ่อจ้อยเฮ็ดเฮ็ดหู้จกหู้แล้วก็ขึ้นมาว่าพ่อล้อรถอีกมุ่นจริงๆนี่ล้อรถ
ค่ะ
ศูนย์อีก
ศูนย์อีก
เห็นว่า
บัดนี้พวกคนแปดศอกก็ย่างดุมๆมาใส่สิตีพ่อจ้อยอีก
จ้าพ่อ
ค่ะ
ศูนย์อีก
กันนั้นก็ศูนย์อีก
ศูนย์อีกห้าศูนย์
เออ บัดนี้ พวกสี่คนเขาก็เลยว่าให้เราเขามาเบิ้งรถเราเบิ้งแล้วก็ให้เราเฝ้าหนีจังซี่นะ
อืม
แบบที่บ่พอใจเฮาสิตีเฮาจังซี่นะศูนย์
ค่ะล้อมล้อมเข้าไว้อีก
ก็ศูนย์อีกบัดนี้ก็เข้าไปแล้วก็ล้อมเฮาไว้อีก
ครับ
ล้อมเข้าไว้ก็เป็นศูนย์อีก
เออล้อมเฮาไว้บัดนี้ก็เอาเบิ้งได้อเฝ้าเบิ้งเฝ้าเบิ้งแล้วก็เฝ้าหนี
ค่ะ
เบิ้งให้มันเข้าใจแล้วก็เฝ้าหนีจังซี่ล่ะ
อืม
พอจ้อยก็เขาก็ถิ่มปั๊บลงเนาะเขาถิ่มปั๊บลงอันนั้นมันก็หันกิ้ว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 แล้วห้วยว่ะ
หมุนติ้วติ้วจมลงไปเลยบ่ครับ
จมมับเลยปิดมับ
อืม
จนถึงพื้นพื้นที่ดินจังซี่เลยนี่
ครับถึงว่าพอใจ
มันก็เหลือแต่อันแนวจับมันเขาก็จับขึ้นมาแล้วเขามาเคาะโป๊กออกขี้ดินมุ่นติ่งคิงนี่
ครับ ก็มันใจมันเป็นรางเนาะครับ
ร้อนเกิน
มันอยู่ไต่ๆเนาะมันต่ำๆเนาะครับเนาะ
ว่าล้างเว้ยโอ้แต่มันหมุนลงมันก็เป็นล่างแล้วแหมแต่พอจ้อย
ครับ
อืม
จกนี่ก็ล่างแล้วแหม
ครับ อืม
เออ
มันสิไปไสติ
นะ
เอามือหาหานิ้วนี่ไหมคนหกคน แต่ว่าคนแปดศอกกันหาคนหกกับพ่อจ้อยเอา
ครับ
ใช่บอกยังไง
แต่ว่ามั่นใจ
คือความฝันเรานี่สิเพี้ยนแน่น้อยเดียวบ่ได้ครับ
ครับ
คือผิดพลาดเลย
พ่อจ้อยนี่ฝันแม่น
ที่พ่อจ้อยนี่ ฝันนี่คือจังย่ำเว้นเลยครับ คือจังเฮาเว้านำกันยุ่งสิเลย ผู้ใดสิเสียบ่เสีย
ในความฝันบ่เห็นกับตา
เออผู้ใดสิเสียบ่เสียก็ฟังพ่อจ้อยไป แล้วก็อยู่ซื่อๆ
ครับ
คือเขียวทั้งทึ่งนี่บ่ต้องซื้อ
ให้วิเคราะห์เอาเนาะครับเนาะพิจารณาเอา
อ่าวิเคราะห์เอาคันคันว่าพ่อจ้อยดีก็จังค่อยไปนำพ่อจ้อย
ครับ
คันว่าพ่อจ้อยบ่ดีก็บ่ต้องไป
ครับ
คันผู้ใดดีก็พ่อจ้อย เอฟ ซี ของพ่อจ้อยโดยตรง คุบต่อกับคุบน้ำกันครับ
ค่ะ
เฮ่กับเฮ่น้ำกันครับมือวันที่สิบหกครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ มักคนที่จริงจังครับ
ครับ
บ่แม่นว่า บ่จริงจังบอกปานใดก็บ่ได้ตรงนี้จะพูดไทยย่ำเลขออกแล้ว พ่อจ้อยบ่มักมันความดันมันขึ้นครับ
<laughs>
ค่ะ
เลขถือปานใดก็ยังบ่ถือความดันมันเลยขึ้นครับ
ค่ะ
พูดไทยอยู่เฮาบอกคันเลขออกห้าศูนย์จังสิไปซื้อศูนย์ห้าไปซื้ออีหยัง
ครับ
ศูนย์ห้าก็ยังว่าบ่ให้กลับ
ความดันขึ้นรถไหมเนาะพ่อ
เออ ความดันขึ้น ว่าหันพ่อจ้อยก็บอกอยู่พ่อจ้อยบอกว่า
อยาก
เก้าศูนย์เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก
ครับ อืม เป๊ะตัวนี้ครับ
เป๊ะพ่อจ้อยบ่ให้กลับครับว่าหัน
อย่าบอกไทยเด้อจะเดี๋ยวเด้อ
<laughs> นี่แต่คนบ่ไทยหลาย
แต่
หามเดียวเหรอพ่อ
สุดท้ายสุดท้ายนี่เด้อพ่อจ้อยสิปิดคลิปแม่ห้างนั่งใหม่ครับแม่ห้าง
ครับ
ค่ะ
นั่งใหม่ซุ่มที่บ่มีผัวบ่มีหยังนี่ จะซื้อหลายครับจะเสียพ่อจ้อยหลายซื้อหน่อยๆคันบ่มีอีหลีมาหาพ่อจ้อยครับ
ครับ
พ่อจ้อยถือทุกงวดครับ
อันนี้ฝากถึงแม่ห้างนั่งไม้บ่พ่อ
แมนครับคันมีห้าร้อยก็ซื้อจ้าจักสองร้อยครับ
ค่ะ
ซุ่มนั่นก็ว่าจะซื้อสู้ลูกสู้หลานกินครับ
ครับ
อย่าไปอันนั้นก็มันหลายอย่าไปยึดถือก็มันหลายเขาบ่ทันได้เศร้าขายง่ายดอกพ่อจ้อยก็คันเขาบ่ทันเศร้าขายพ่อจ้อยก็บ่ทันเศร้าบอกครับคอยซื้อไปทีละสิบบาทเศร้าบาทครับ
ครับ
ไอ้ดวงเฮาซ้ำใดเฮาสิได้ซ้ำนั้นครับเอาเงินมันซื้อมันครับ มันคอยมวนคือพ่อจ้อยนี่
ครับ
ค่ะ
พ่อจ้อยบริยานผู้ใด
ค่ะพ่อ
อ่าฟาดจังเดียว
ฟาดอย่างเดียว
อืมว่าเฮากับเขาแล้วไงหมา
<laughs> อ่ะเป็นความแนวคิดของพ่อจ่อยเตือนสติเด้อครับเด้อ
แมนแมนครับแมนเตียนสติคือพ่อจ้อยหรือว่าอยากให้ซื้อหลายจังซี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ซื้อพอดีพองามว่าเจ้าของมีโชคบ่มีหยังบ่จังซี่ล่ะ
แต่ความมั่นใจพ่อจอยนี่เกินร้อย
อ่า พ่อจ้อยนี่ถือปีนี้เบิดปีตลอดปีครับเพราะว่าลายมือพ่อจ้อยยังพันเปลี่ยนครับ
ค่ะ
อืม
พ่อจ้อยบอกรถ
ครับ
คันผู้ใดลายมือคือพ่อจ้อยนี่คันบ่ถือเลขนี่มาเหยียบท้องพ่อจ้อยเลยครับ
ฮะว่าจะได้ก็พ่อ
อืม
คันลายมือคือพ่อจ้อยนี่คันผู้ใดบ่ถือเลขคันผู้ใดบ่มีเงินมาเหยียบพ่อจ้อยเลยครับ
ลายแบบใดล่ะพ่อลายมือคือพ่อจ้อย
อ๋อลายมือแบบไหนนี่
ลายมือคือพ่อจ้อยนี่ครับเบิ้งครับ
โอ้ เอาเบิ้งพี่น้อง
ฮะ
เบิ้งนี่ครับ
ลายมือ
โอ้ครับ
เคียงไม้บวกครับ
เอา
อ๋อ
นี่เคียงไม้บวกครับ
มันจะเป็นเครื่องหมายบวกอยู่นิ้วนิ้ว
ครับมีโชค
อืม
ชี้
ซาซากระดูก
นี่เคียงไม้บวกครับ
ครับ
พ่อเอาแบบมาแม่แบบแบบ
ครับ
อ๋อ
มา อ่าพี่น้อง
ทั้งสองเบี่ยงครับทั้งสองเบี่ยง
แสดงว่า
สองเบี้ยงสอง
เป็นถุงเงิน
อ๋อ
เบี้ยง
ถุงทองบ่พ่อ
แมนครับ
อืม
โอ้ เป็นจังสีเด้อ
ลายมือพ่อ
อ๋อ
พี่น้อง
เป็นถุงเงิน
นี่นี่เบิ้ง
มือเป็น
ถุงทอง
ตัวนี้ครับนี่
เครื่องหมาย
ครับ
อ่ะ ซาซาพ่อจะเฝ้าแป๊บหนึ่งอ่ะ
อ่า คันคือพ่อจ้อยนี่
พี่น้องเบิง
รับรองว่าคันผู้ใดมีมานะรวยแน่นอน
ครับ
ลายมือแบบนี้คือดี
ครับผม แมนครับ
ผู้ใดเร็วได้บ่พ่อ
มีเงินมีทอง
แมน
ผู้ใดช้าอด
โอ้
โอดเลยครับ
<laughs>
ไปน้ำพ่อจ้อยเลยครับไปน้ำพ่อจ้อยเลยเดี๋ยวนี้ช่วงนี้
ครับ
งวดนี้ต้องตามพ่อจอย
พ่อจ้อยว่าอะไรเป็นอันนั้นครับ
ครับ
ลายมือยังบ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนครับเบิดปีตลอดปีเลยครับยังบ่ทันได้เสาเลยครับ
อืม
ต้องเบิ่งลายมือพ่อแม่นบอแต่ละงวดนี่
แต่ต้นปีมาแต่ต้นปี แมนครับ
ลายมือเป็นหลักด้วยนะคะงวดนี้พ่อบอกว่าเน้นห้าห้ามาหลักสิบ
อืม อันใดก็ยุดครับลายมือครับสิมาตัวพ่อจ้อยว่าไดครับ
ครับ
แบมือมาว่ามีหยังแน่บ่มีหยังแน่มันอยู่ในหันเบิดครับทรัพย์สินเงินทองหยังอยู่ในหันเบิดครับ
แสดงว่ามันเป็นถุงเงินเพิ่นปิดถุงเงินไว้บ่ครับพ่อจ่อยอืม
แมนครับ โชคลาภมาสู่ทางครับ เงินคำมาสู่แนวครับ เขา
ครับ
คือของพ่อจ้อยนี่โชคลาภ